โลโล
จะโทรมา
กราบนมัสการพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกคนดิฉันชื่อนางกระลี่นี่ชมหัว กราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง
ฮัลโหลจอย
ที่เลือกดิฉัน
นางสาวสส
อันอยู่นี่ทอดหมูกับตำบักหุ่งออกมาตำบักหุ่งให้กินแน่
ไม่เตรียมมาหาเสียง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่เราไปงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ขอบพระคุณอย่างสูงที่อุทิศส่วนกุศลให้ฉันเด้ อ เป็นเกียรติอย่างสูง
เดี๋ยวมาดูทางนี้กันโอ้
หน่อย
หมูทอดกระเทียมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินหมูทอด
ยายเพชร
สวัสดีครับ
กระเทียมด้วยกันนะคะ
หมูทอดกระเทียมเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลย
หมูทอดกระเทียมส้มตำค่ะ
หมูทอดกระเทียมส้มตำ
เจี๊ยบอันนี้เจี๊ยบที่หาเสียง
ไปละ
เมนูวันนี้นะคะ
เด้อมาเด้อ
วันนี้
ทราบข่าวว่าทีมงานเรา
ยายเพชร เป็นแม่ครัวเองเลยวันนี้
สิไปเฝ้ามาเฝ้าว่าสันว่าสิเฝ้าเดินทางกันเลย
แมนค่ะ
มา หาคุณยายเอารุ่นเฮ็ดต้องกินไปค่ะ
โอ้จ้ะโอ้ในกินวันนี้
หมูทอดหมูทอด
หมูทอดกระเทียม
ส้มตำเฝ้ากินเฝ้ากินผู้ใดเฝ้าไป
น่ากินมาก <laughs> นี่นะคะเมนูวันนี้นะคะ
โอ้ยกินกล้วยคุณวตี
หมูทอดกระเทียมแซ่บๆเนาะ
เหนียว
เดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่ารู้สึกว่ามังกรได้ของเล่นใหม่
โอ้ได้ก่อนได้ของเล่นไหม
แมนค่ะ ไหนมาดูซิดูซิรู้สึกว่ามังกร จะได้ของเล่นใหม่นะเนี่ย นี่บรรยากาศนะคะ อู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยของเล่นใหม่เนี่ย แกะเลยไหม แกะเลยแกะเลย
ไดโนเสาร์นะข้างใน
ไดโนเสาร์เหรอโอ้เอาไปเอามีดเลยจ้ะ นี่นะคะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ ของเล่นใหม่มังกรนะคะนี่ ของเล่นใหม่สิพี่อันไหนคะ
โอ้ยไม่มีนะครับมีแต่ยาแก้บิน
แต่ยาแก้บินอันนี้คือของเล่นใหม่สิพี่นะคะเนี่ย
บินไหม
บิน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 
เอาเจ้าของวันเกิดยังเจ้าของอัน
บินน้ำ
เจ้าของวันเกิดเหรอพี่ เจ้าของยังมันมาเลยสิพี่เอาแกะอันนี้ออกก่อน
เพื่อนเอินมาได้เมื่อกี้นี่
เอาบ่ เอาลองแกะมาดูค่ะ มันก็ลองไปหามีด
วันนี้หนูต้องหาเสียงใช่ไหม
มาเร็วมาเร็วได้แล้วได้แล้ว
วันนี้ต้องคนหาเสียงใช่ไหม
เอามาแกะเองมาดู
บอกว่าเป็นแค่เป็นมุกเฉยๆนะคุณสิ
เอาแกะเลย
ทำไมมันออกไวยังไง อะไรเหรอคะยาย
โอ้ยไอคนที่มาคอมเมนต์นั่นแหละ
เอานี่นะคะ
คนบ้า การเมืองมันบอก
เปิดเอง
ไม่ควรมาทำ
บิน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 แห้งบ่ล่ะ
ไหนเปิดดูซิ
ไอ้ขีดลงไปลึกนะ
ค่อยๆขีดนะคะโอ้อะไรอ่ะ อะไรข้างในเนาะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ทำไมไม่เข้าวะ
<laughs> ไดโนเสาร์
ขีดตรงนี้
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ข้างนี้
ว่ามังกรจะได้อะไรนะคะ
คุณลุงชนะพงศ์
นี่
เลย
โอ้คุณลุงชนะพงษ์ชื่อให้
ไม่สุดแล้ว
นี่ทำไมมันปาดไม่เข้า
ดึงขึ้นด้วย
ขาเดี๋ยวเนาะคือผู้เฒ่าเดี๋ยว้ไอ้
โอ โอ้โว้โว้
ปาดฟัง
ดนตรีค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากเป็นหลายอยากเป็นหลายค่ะ
นี่คือ อะไร
อะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
มีหลายชิ้นส่วน
ใช่ นี่คือกองนะคะ ชุดกอง
แล้วมันประกอบไงอะ
นี่ชุดกอง เดี๋ยวมาดูตอนที่ประกอบเสร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ธิดาลาวไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่
ตอนนี้ก็ประกอบอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูอาจารย์นักดนตรีมาเล่นกลองกันนะคะ เอาเล่นให้เบ้างเนี่ยอาจารย์ ตอน
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ยังไม่ซ้อมเลย เอาแบบมั่วๆดูสิอ่ะ คนน่ะข้างคนกับอาจารย์กีตาร์คนน่ะน้องฝ้ายนะคะข้างพี่กับอาจารย์ตีกลอง โอ้คักคักคักสุดยอดมากเลยนี่ เชื่อมใส่ตู้ด้วยเนาะ กลองไฟฟ้า นี่นะคะ ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่มังกรนะคะ
ตีไม่เป็น
ฮะ
ตีไม่เป็น
จัดไป
ให้พี่ไป
เพื่อนของเล่นใหม่เสียมังกรได้เสียมังกรได้อาจารย์นักดนตรีสวัสดีค่ะอาจารย์นักดนตรี
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นักดนตรีคุณอ่ะมีกีตาร์พ่อ
มีมือกีตาร์
ใหญ่หน่องเพื่อนนะ
เอาเล
แม่จะร้องเพลงนะบ่าวเดินนี้สาวผู้หาย
ย ตึงตึงตึง
เบาน้ำอายอายบ่มอง
ตึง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 
บ่ว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเบาบ่มองน้องเซ็ง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขา
โอ้สะดวกสบายแล้วบัดนี้ขึ้นเวทีที่อื่นก็เอามังกรไปด้วยเนี่ย เอากองชุดนี้ไปสุดยอดมากเลยกับมือกีตาร์ตรงนู้นเนี่ย
คือแท้
คือเอาของเล่นไม้มังกรเลย
นี่
เอา
เราครบวงแล้วนะคะขาดดับแล้วมือเบสมือเบส
แม่นค่ะเรือเบส
ใครจะเล่นเบส
ไอคิวอะ
ไอคิวมาเล่นเบสเหรอ
เที่ยว
เอานี่นะคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะได้เดินทางกันทุกคน ตอนนี้ก็1 ทุ่มเนอะจะเข้า2 ทุ่ม เราจะไปที่มุกดาหารนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางข้ามไปที่ฝั่งสปลาวเนาะ ข้ามไปทางฝั่งสะหวันนะเขตทุกคนเพราะว่าจะไปถ่ายงานน้องธิดาลาวนะคะนี่นะคะมื้อนี้กะเฮากับเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยกินข้าวแล้วก็เตรียมออกเดินทางทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็น่าจะไปนอนอยู่ที่ ที่พักเนาะใกล้กับด่านนะทุกคน เอานี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะได้เตรียมตัวกันแล้วนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็เดินทางได้ค่ะ
ตาบอกหนูหนึ่งสองสามมา
อาจารย์นักดนตรีใหญ่มาแล้วตัวนี่ ธิดาลิง
ไม่เห็นเป็นเหมือนตาเลยอ่ะ
โอ้
ตีหนูไม่ถึงแหม
โหนะตากันในมืออาชีพได้น่ะ
เหยียบสองข้างเลย
ตีนเทิงอยู่หรอ
เหยียบคอย
แย่งมาถึง
ต้องไปเรียน
มันไปแนมแต่ตีนเจ้าของแล้วบ่แนมหม่องตี
<laughs>
อาจารย์นั่นดีขนาด แบบนี้นะ เนี่ยเจ๋ว
เอาหลานตีตาเต้นมาดิ
อาตาเต้นนะหนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสองสาม
เจ้าสิเต้นท่าใดนั่นแล้วผู้ท่าตีเป็นตาเต้นนะ
เป็นไงนะ
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงนะ
ตึงตึงตึงเจ้าตึงตึง
จะเอาตาทำแบบตึงจะตึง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 นะทำอยู่ดูหน่อย
เออฮะ
ตึงตึงโจ๊ะตึงตึงเลย
<laughs>
ตึง ตึงตึงเจ๊ะ เนี่ยเจ๋วเจ๊ะ อันใดแบบมันจ๋ามันบ่แม่นเจ๊ะหัน
หาแล้วตาลองตีดูหาให้ธิดาฟอนบางจังหวัดเนี่ยนะ
ตึง
โอ้ของเล่นใหม่ตัวไหน
ได้แล้ว
เออเนาะ ก็ตีมันได้จังหวะ
เอามาเบิ่งหน้าตามันสิเห็นกองตีนี่
ไม่เห็นเป็นเหมือนตาเลย ไม่เห็นเป็นเหมือนตายังไงนะตา
นี่
อันนี้ถุงมันไม่อยู่ใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่เห็นเป็นเหมือนตาเลยอ่ะ
โจ๊ะตึงตึง
อืม
ตึงตึง
อันไหนอะโจ๊ะอันนี้บอก
นี่นี่ตึง
โจ๊ะตึง
<laughs> อันหนึ่งเจียวอันหนึ่งตึง
อันนี้2 บาทใช่ไหม
ลิงน่าจะตีเก่งนะลิง
ให้ยายสีไปตีจังหวะกันนะยายสี เอ้ยยายสี
โจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะตึงตึงนี่บอก
เออนั่นละ
ตาบัน
ให้ตาลองมึงจังหวะนู้นหวะนี่ธิดาฟ้อนด้วยวะนี่
ยาสิเต้นใจติมัน จะไผเป็นไผวะนี่เอาเต้นได้บ่นี่
เออ เต้นเด้อ โอ้
เต้นได้บ่นี่
คัดก็
<laughs> เออ
เดินทางเหมือนเดิมนะใส่ กระเป๋าเดินทางเหมือนเดิม
เออ
เอาตอนไปต้องมาม่าไปแจกเด็กน้อยคนนึงนะ
เออบ่ไปนำ
โอ้
มีว่ากันม่วนกันหลายเด้อมื้อนี้วันศีลใหญ่เด้ เห็นบ่ วันศีลใหญ่เด้อมื้อนี้น่ะศีลดับเลยเด้ ระวังเด้มีว่ากัน
เอาว่าซั่น
ม่วนคักม่วนแน่เลยเด้
ได้กินทุเรียน นึกว่าได้กินทูบได้กินทุเรียน ไปกินได้ยินกินตอนไหนว่าไม่ทันกินทุเรียน
ไปกดตังค์ไว้นั่น
กดสี่เดี๋ยวไปจ่ายค่า
นะคะตอนนี้ศิษย์พี่กับศิษย์น้องนะคะนั่งหลัง จะไปลาวนะคะโอ้ซิวแท้ห่มผ้าห่ม
อืม ตายแล้ว
วันนี้วันศีลวันนี้วันศีลโอ้โหบอกวันศีล
ไม่เห็นจักเลยค่ะ
นี่โหบอกวันนี้วันศีลยายบนไปห้อยดอกไม้ยังโมโหจักอยู่
ผู้อ้ายเพิ่นว่าสิไปนอนผู้เดียวว่าซั่นผู้น้องแล่นำก้น
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้า หัวยังโมโหมองในโค้งๆคนละสิจอดให้สองคนนี้ลง นะ <laughs> นะไม่เจียมนะ ชิวชิวมาก
หม้องในโค้งๆมืดๆเนาะเพิ่นเอามันเอา
มันนะไปเอามา
เกียกมากิน
เกียงมากินพร้อมเลย ในใจก็ย้าอยู่ล่ะเฮ็ดแข็งแกร่งคือ
หัว
เฮ็ดหัวไปซะละที่แท้ก็ย้าน <laughs> อันนี้นะคะวันนี้เรากำลังจะไปที่
ดองดอง
มุกดาหาร นะคะ
โอ้
แม่เจี๊ยบนี่ดิบมากเลยค่ะแม่เจี๊ยบ
อย่ามาวงนะดิบ
ใช่ไหมคะ ดิบมากเลยค่ะ
มื้ออื่นถึงเป็นตาย้านกว่านี้
นับแต่เสื้อก็ยังเอาเสื้อหนูมาใส่
แต่ลือตัวเนาะ
<laughs> แต่อีตนเนาะ <laughs> ดิบมากเลย
เกี่ยวข้าขี้
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกัน และน่าจะไป
แม่รุ่นนึงเที่ยวเอิ้นแต่ปาดปาดอยู่ข้อยก็บ่หันแล้วเนาะข้อยบ่ได้ซื้อปาดเนาะข้อยก็ลืม
เจอกัน อยู่ที่ ที่พักนะไกลด่าน
พี่ก็บ่ฮู้ว่าเราเอิ้นพี่เนาะ
<laughs> อ่ะหนู
ปาด ปาดอยู่พี่ก็บ่หันล่ะเนาะพี่ก็ลืมข้าว
ปาดหาเขาไปกินลูกแล้วเออ <laughs> ปาดหาเขาอันนี้ก็ว่าขาดเลย
บ่
ปกติปาดสิขาดนะจ้า <laughs> ที่ว่าขาดช่างผ่าน
แม่ก็ลืมเนาะ ว่าแม่ใส่ชุดปาดอยู่เพิ่นก็บ่ว่าจังไดมันก็ปาดปาด
โอ้ย สุดตัวเก่งหนูเลยนี่
แม่ก็บ่รู้จัก
สุดเนี่ยแล้วหนูไปหนึ่งเข่าเตอเถอะ
สะพอแล้วเอิ้นปาดปาด
นี่เราสงสาร
เนี่ยรุ่นจะนุ่งเสื้อผ้าให้ปาด
กล้องอยู่ใช่ไหมพัด
นี่แหละค่ะ เดินทางกันเจอกันที่มุกดาหารค่ะ วันไหนโอ
มันใส่ไม่ได้แล้วมันเต็มขนาด
้ยังบ่รู้
สแกนจ่าย
มื้อเช้าเติมแล้วมื้อเช้านี่500
มุ่งหน้าธิดา
กินยากันนะบอกเราก็ได้เห็นน้ำรับประทานยากัน
อ๋อนะโอ
คนน่ะโอ้ย
้ มีมาเกียง
เป็นหลายแนวแต่ยา พาราก็มีเด้อแก้ไอก็มีเด้อหาผู้ใดอยาก
บ่อยากปานใด
085
รับประทานยา
076 17